ครับสวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวไก่ลอยใหญ่นะครับ ตัวนี้ไก่หนุ่มๆอยู่นะครับ ตัวนี้ตอนนี้ประมาณ2627นะครับ แต่ว่าโตได้อีกนะครับ ใครชอบไก่ลอยใหญ่ก็ต้องตัวนี้แล้วครับ ตัวนี้นี่ หนุ่มๆอยู่นะครับ ดูปีกครับ เต็มทุกตัวครับ เต็มทุกเส้นครับ นี่ครับ ตัวนี้ไม่มีตำหนิใดๆนะครับ ตัวนี้ ใช้กระต่าย ดูแข้งครับ แต่ว่าตัวนี้ไก่ปล่อยฝูงอยู่นะครับ เพิ่งจับ มาวันนี้ครับ ยังไม่เคยเตะนะครับ ทรงสวยนะครับ ตัวนี้ ใครชอบก็ ทักมานะครับ หรือว่าโทรมาก็ได้ครับ เบอร์กับไลน์ผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ